สวัสดีค่ะ นี่คือเช้าวันอาทิตย์ เฮ้ย ไม่เช้าดิ เที่ยงวันอาทิตย์นะคะ อันดับแรกตอนนี้กำลังปั่นกระเทียม เมื่อวานซื้อของแมคโครนะคะ ให้แมคโครมาส่ง ก็จะได้กระเทียมมาเท่านี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเหลือในนี้ไว้หน่อยหนึ่ง ยังหยาบๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาพริกมาปั่นรวมกันด้วย เพราะว่าจะทำกับข้าวสำหรับวันพรุ่งนี้ ทำไว้ก่อนเลย แล้วก็แช่แข็ง แช่ฟรีซไว้ พรุ่งนี้เอาไปทำงาน ก็ค่อยไปอุ่นที่ทำงานนะคะ เสร็จแล้วจ้า ไม่ได้ตั้งใจคลีนแต่ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม ปกติกินอย่างนี้อยู่แล้ว กะเพราไก่สับ ของมาส่งแล้วจ้า ของมาส่งแล้วจ้า ไหนจ้าไหนจ้า ป้าบเขาให้ โอ้ย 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 แบบนี่ไง ไม่ง้อกาวถอดง่าย อันนี้เบอร์อะไรนี่ เบอร์อะไรคะ ไม่บอกเหรอ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ที่ดัดขนตา สีสันสดสวยสดใส งบแงบงบแงบมาก อันนี้เขาล็อกไว้ อ่านว่า Get Beauty Armor Skin Happy Blush Stick นะคะ อันนี้รู้สึกอันนี้จะเป็นออกใหม่ แล้วก็น้องคนนี้ Get Beauty Allure Skin Happy Blush Stick นะคะ เบอร์3 เบอร์ดีเบอร์เดิม กลางสุดละ น้องนอนอุ่นๆตรงนี้เหรอครับ น้องแม่ทำงานเหรอครับ นอนลูกนอน น้องนอนนะ น้องคนดีนอนนะ น้องนอนลูกน้องนอน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันแม่นะครับ ไปทำงานก่อนนะ เสร็จแล้ว น้องคนนี้ เขี้ยวกุดนะ ทำของขวัญวันเกิดให้เพื่อน หลังจากกินเปียกๆค่ะ หนูก็นอนสบายใจนะคะคุณแม่ ขอจกพุงหน่อยนะคะ โอ้โห โอ้โห แจนแจน
แดงแดงแดงกล้องวงจรปิด
แรงมาก
อุ้ยน่ารักจัง แล้วหนูไม่ได้ไป
มีอีก
BTS บ่อยอ่ะ โฮกุเหรอ กุดเหรอเอ้ยกู
<laughs>
กูด
เหมือนไหม
เหมือน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮโล
ฮัลโหล อันเฮโลสารพาง แม่เปิดน้ำไว้ทำไม แม่เปิดน้ำทิ้งไว้เราก็เลยเอาทรายมาใส่อันนี้แล้วเปิดน้ำทิ้งไว้ทำไม สวัสดีค่ะ น่ารักจังสวัสดีค่ะโอ้น่ารักจังขอจับหน่อยค่ะ เฮ้ยน่ารักจัง ไปทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้จับ เออ อืม
เห็นยากได้จริงด้วย
เดี๋ยวมึงเจอ
ตายแล้ว เอาโทษทีโทษที ตายแล้ว
กางเกงตัวนี้ใส่ไม่ได้นะ